หมื่นแสนหลักแสน ร้อยพันหมื่น หมื่นหลักเดียว
อ่าสวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ เจอกับคุณครูบุญชุบสอนขำนะคะ ในคาบที่สามนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ เราเรียนไปเกี่ยวกับพยัญชนะไปแล้วนะคะ สระเรียนไปแล้ว แต่วันนี้เราจะเริ่มนะคะ เริ่มที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ สระอานะคะ สระอา เราเรียนไปเมื่อวาน สระอาเป็นสระเสียงอะไรคะ เสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ สระอาเมื่อวาน เสียงอะไรคะ เสียง เสียงอะไรคะ สระอาเป็นสระเสียง เสียงยาวนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ นักเรียนใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มเมื่อวานเล่มเดิมนะคะ ก็คือเล่มนี้นะคะ นักเรียนเปิดไปดูนะคะ ในหน้าที่สิบหกนะคะ หน้าที่สิบหก สระอานะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ เป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะนะคะ ทีนี้น้องมาดูในหน้าสิบเจ็ดนะคะ หน้าสิบเจ็ด เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านสะกดคำ
เลย
สระอาในหน้าสิบเจ็ดนะคะ หน้าสิบเจ็ด เดี๋ยวเราลองมาหัดอ่านสะกดคำนะคะ แจกลูกคำนะคะ ตั้งแต่คำแรกนะคะ คำแรกเกี่ยวกับสระอา
ก็ดูกัน
อันแรกกานะคะ กา อ่านว่าโก อากา พยัญชนะตามด้วยสระนะคะ โก อากา ต่อไปคำว่าป่า ปอ อา ปา
บอ
ไม้เอก ป่า ต่อไปคำต่อไป ยาย โย อา
อายอยา
โย ยาย
ย
คำต่อไปนะคะ คำว่าหมา สะกดว่า
หอ
หอ มอ อา หมา คำต่อไปคำว่าบ้าน บ
บอ
อา
อา
นอ
บอ
บาน
บ้าน
ไม้โท บ้าน
บ้าน
คำสุดท้ายนะคะ คำว่าหมาย หอ มอ อา ยอ หมาย
ไหม
อันนี้นักเรียนต้องฝึกอ่านบ่อยๆ
อ่ะ
เขาเรียกว่าฝึกอ่านแจกลูกคำบ่อยๆ ถึงจะอ่านได้นะคะ
บอกนี่นะ
คำสระอานะคะ ทีนี้มาดูในข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคือหน้านี้ข้อที่หนึ่งข้างล่างนะคะ ข้างล่าง ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ แต่ว่าคุณครูมีบัตรคำนะคะ บัตรคำมาลองให้ฝึกอ่าน บัตรคำนะคะ มาให้ฝึกอ่าน อ่านได้ไหมคะเนี่ย อ่านตามคุณครูได้ไหมคะ ตออาตา
ตอ อาตา
พอ อาพา
พอ อาพา
นอ อานา
นอ อานา
อ่า ทีนี้ลองอ่านเองที่ตอ อาตา
ตอ อา ตา
พอ
เดี๋ยวก็ดื้อ
อา ตา
พอ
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 นอ อา นา
พอ พา
อ่า ไม่ยากนะคะ ต่อไปเอาสักแผ่นก่อนนะคะ กอ อากา
ก
กอ อา
ขอ อา ขา
ฝอ อา ฝา
มอ อา มา
พอ อา
คำเหล่านี้นะคะ น้องๆก็ผ่านในชั้นอนุบาลสามมาแล้ว น่าจะอ่านได้นะคะ ถ้านักเรียนรู้จัก พยัญชนะหรือสระนะคะ ต่อไปนะคะ ในหน้าสิบเจ็ดนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ
ที่หนึ่ง
ตัวแรกอ่านว่าอะไรคะ ลอ
รออาลา
ลออาลา ตัวที่สองค่ะ
ลูกนี่
มออามา ตัวที่สาม ออาอา ตัวที่สี่ ยออายาไม่เอก ยา พอมีวรรณยุกต์ก็จะเริ่มยากแล้วนะคะ จะเริ่มยากต่อไป ชออาชา ไม้โท ชออาชา ไม้โท ช้า ต่อไปจะมีตัวสะกดแล้วทีนี้มีตัวสะกด ตัวสะกดก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะ
หน้าไหน คะ
ขอ
หน้าไหน
อา นอ ขาน ตัวต่อไป
หน้าไหน
ปอ อากอ ปาก ถอ อาดอ ถาด ลอ อางอ ลาง ไม่โท ล้าง
คุณครูครับหน้าไหนครับ
หน้าสิบเจ็ดค่ะ
ครับผมเพิ่งมาครับ
เอารอนะคะ รอ
เล่มไหนอะครับ
เล่ม นี้ค่ะ อ่าเล่มนี้นะคะ อ่าใครที่เพิ่งมาเอาเล่มนี้มาลูก
ไม่คือกัน
อ่าแล้วก็เปิดหน้า ต่อไป
เอา
รออานอรานไม่โทรานนะคะ กว อา
ดูเลย
ด กวาด ค
กวาง
รออาบอคราบก
อ่าไม่ดัง
รออาบอกราบ
ทีวีนี่
นั่นนะ
ขอลออายอหลาย
เล่ตามนี่
ขอนออาหนาไม่โทหน้า
เนี่ย
สักสามบรรทัดได้ไหมคะ ที่เหลือ
อะไรก็เหมือน
ที่เหลือลองฝึกอ่านได้นะคะคำมันจะยากยากแล้วทีนี้
อ่ะ
กวอาดกวาด ค
กว่า
รออาบอคราบกรออาบอกราบ ขอลออายอหลาย
ชี้ไปทีละตัว
ขอนออาหนาไม่โทหน้า นะคะ ข้างล่างเดี๋ยวคุณครูจุ๊บจะอ่านเป็นคำเลยนะคะข้างล่าง ปลากลายนะคะ
อ่ะ
หยาบคาย ปราบปราม หน้าหนาว ตาหาปลา ปลาอยู่นา สีขาวนะคะ อ่าทีนี้มาดู ในหน้าสิบแปด หน้าสิบแปดข้อที่สองนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำที่มีสระ
แย่
สระอาแล้วฝึกอ่านคำ ใส่สระอาทุกตัวเลยคำแรกคืออะไรคะคำแรก
แหล่ง
ตอเต่า
อ่าอ๋ออ่า
ใส่สระอะไรคะ
ไม่ไม่อันนี้มันต้องใส่
ช่างอะ
ต้นต้น
สระอาอ่านว่าตออา
อ่าเลย
ตออาตาคำที่สองเป็นรูปอะไรคะ
นี่นี่มาเลยนี่
ปลาปอ
ปลาปลา
โล
อ่า
ปอลออาปลานะคะ
โลอา ปลา
ดูว่าสระอามันอยู่เหมือนกันไหมแต่ละข้อนะคะ ต่อไปคำที่สามรูปอะไรคะ
ช้าง
รูปอะไร
ช้าง
รูปอะไรคะ
ช้างค่ะ
คำที่สามอยู่แถวแนวนอนนะคะแนวนอน รูปอะไร
ไหนนะ
รูปช้างแต่เขาไม่ได้เขียนช้างนะมันเป็นอะไรคะเป็นงานะคะ ก็เป็นงออางา ต่อไป ข้างล่างข้างล่างนะคะ เป็นรูปอะไรคะ
นอ
เป็นรูปนาก็นอหนูนออา สระ สระอานออานานะคะ ต่อไป ภาพถัดไป เป็นรูปอะไรคะ ว่าว
รูปได้นะ ว้าว วออาว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ใส่ตัวอะไรคะ
ว้าว
สระอาตรงนี้นะคะสระอา แล้วก็ตามด้วยตัว
ได้
วอแหวนนะคะวอแหวนเป็นตัวสะกด วออาวออาวอวาวไม่เอกว่าว
ตะกอนเลยมัน
ตัวสุดท้าย
ป่าปอ
เออ
ตัวอะไรคะ
เอก
ห้าผออาผา ไม้โท ผออาผาไม้โท ห้า ยากไหมคะข้อสองเติมแต่สระอาแล้วก็ ฝึกอ่านนะคะ ได้ไหมคะ ไหนเราอ่านอีกเที่ยวหนึ่งตออาตา ตอลออาปลา งออางา
อา นา
นออานา
นออานา
มีตา
วออาวอวาวไม่เอกว่าว
ก็ไหมไปเอไม่ ใช่ไหมไม่ตัว
ปอ อาโม
ต้องบอกว่า
ขออาผาไม่โท
จึงมีฟ้า
ผ้า
โอนา
อ่าเก่งบางคนเก่งแล้วอ่านได้ทีนี้มาดูข้อที่สามค่ะข้อที่สาม
หออา ตาไม่โต ห้า
เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับวรรณยุกต์ไปแล้วมีวรรณยุกต์เอก
ก็ไม่ใช่ ไม่ก็
โท ตรีจัตวาทีนี้เขาบอกว่า
อา
ให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะ
อะไรอ่ะ
ช้าง
คะ
ย่า เออเอาล็อกไม่อยู่
ดู ดูรูปอันที่หนึ่งดูอันที่หนึ่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอกกับโท
เอา มามา
ตัวแรกคือ ตัวแรกคืออะไรคะ
ที่อ่านว่ามอง
เขาให้ตัวปอปลา
ช้า
ตรงนี้คือปะ
ตู้ตะโก
แล้วก็สระอา น่าจะเติมวรรณยุกต์อะไรคะ
บ้า
เอกนะ
ไม้
ข้อหนึ่งดูรูป
หน้า
และเป็นรูปต้นไม้
หน้า
เอก
นี่นะ
น่าจะเติมวรรณยุกต์อะไรคะ
ครับ
นี่
เอก เอก
เอกหรือโทคะป้าหรือป่า
ย่า
เอกครับ
คะ วรรณยุกต์อะไร
เอกครับ
มันมีต้นไม้นะคะ
เร่งมันดังนั่งอะไรของเล่นเวลามึงเล่นเที่ยงดัง
วรรณยุกต์ เอก
เล่นดัง
ปออาปาไม่เอก
เล่นดังมันกับตัวเองเล่น
ปา
อา
ต่อไป ฟอฟันแล้วก็สระ อา วรรณยุกต์อะไร วรรณยุกต์อะไรคะ โท
โอ้
ฟออาฟาไม่โท
หา
ฟออาฟาไม่โทฟ้า
ไปทำไม
ต่อไป
ฟ้า
หอหีบ สระอา
เออมันเล่นกัน
แล้วก็มันมีอยู่ข้างบนห้าตัว หออาหาไม้โท หออาหาไม้โท ห้า ต่อไป มีรูปชาวนาอยู่ชาวนากำลังทำอะไรอยู่นะคะดูดู นา
เอ๊ะไปให้เขาต้องหนักไปทางนี้
โน
เก็บข้าวใช่ไหม
ไปเลยนะ
นออานาขอวอ
อ่า
ขออา
เก็บ
ขออาวอขาวไม้โท
ข้าว
ไม้โท
ข้าว
ข้าวนาข้าว ต่อไป รูปอะไรคะรูปอะไร
บ้าน
บ้าน
บ้านบออานอบานไม้โท บออานอบานไม้โทบ้านวางวรรณยุกต์ให้ถูกนะคะ วางให้ตรงกับเส้นหลังของบอใบไม้นะคะ
แล้วก็เติมสะกดตึงเติมเลย
ไหม
ต่อไป แถวหลังแล้วนะคะมาแถวหลังแล้วหอโย
หมายอีก
อา หยาไม่ถูก
จ๋า ข้า
ไม้โทนะใส่ไม้โทนะคะ หอยออาหยาไม้โทย่า ต่อไป รูปอะไรคะ ถัดมา ช้าง โจ
ช้าง
อางอช้างไม้โท ไม้โทช้างสังเกตวรรณยุกต์นะว่าใส่ตรงไหนนะคะ ใส่ให้ตรงนะคะใส่ให้ตรงตัวชอช้าง ต่อไป รูปอะไร กินหญ้าอยู่รูปอะไรคะ
ลูกมา
หมามออามาไม้โท มออามาไม้โท
มา
ม้า ต่อไปเหลือคำสุดท้าย คำสุดท้ายอะไรนะ คำสุดท้าย
นี่
หอ
คือ
นออา
หมายเอกเลยลูกต่ออางอตาตั้งเอกต่างหน้าต่าง
หอนออาหนาไม้ไม้อะไรเอ่ย ไม้อะไรคะ
ไม้โท
ไม้โท หอนออาหนาไม่โทหน้า
เอาสัก
ตออางอตางไม่เอก
ตาง
ต่างหน้าต่าง
ให้ไปไหน
ยากไหมคะข้อสาม
บนะ
วรรณยุกต์เอกกับโท ถ้าคนไหนอ่านหนังสือออกก็ใส่ได้แต่ถ้าอ่านไม่ค่อยออกก็ยังใส่ไม่ได้ทำตามคุณครูก่อนนะคะวันนี้ข้อสามนะคะ ต่อไปหน้าสิบเก้านะคะ
กันลูก
สิบเก้า
หน้าสิบเก้า
งาน
คำสั่งเขาบอกว่าให้เขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง
นี่ น้องไปเขียนแล้วนี่ อ๋ออี
หอหีบ
สอเชื่อนะ
คำแรกก็คือ
หอเขียน
มีหีบมีสระอาแล้วก็มีดอเด็กคำแรกจะเป็นอะไร
ศาสตร์
โตนะ
อะไรคะ
อาด
อะไรคะ คำแรก
ดังดังตีดัง
ห้า
หาด หออาดอ
ห้า
หออาดอหาด ทำเองได้ไหมคะหน้านี้ยากไม่ยากคะ หอหีบก็หอ
เราเด็กทันเวอร์ทันไม่ลูก
อาดอหาด
เครียดเลยหออาดอหาไม่ได้
เอาแนวแนวตั้งนะเอาแนวตั้งไปก่อน คำที่สองเอาแนวตั้งนะคะ
เรา
เป็นรูปเสือสระอาแล้วก็รูปหนูเป็นเป็นอะไรคะ
รู้มาแบบ
สอ
ดังดัง
สาร
สอ อานอ สาร
ศาสตร์
แบบ
เอาเทียบ
ต่อไปข้างล่างมีรูปไก่ไม้โทสระอาแล้วก็รูปงูนะคะก็จะเป็น
ไป ไป
โอ อา
เก้า
งอกลางไม้โท
เก้า
กลาง
คุณครูก็ไป
ต่อไป อีกซีกหนึ่ง อีกซีกหนึ่งก็จะเป็นรูปลิง แล้วก็สระอาบอใบไม้ก็เป็นลอ
ไม่รอลิงรอลิงรอลิง
ลอ
รอ อา
อาบอ
บอ
ลาบ ถัดมานะคะเป็นรูปจานสระอาแล้วก็มอม้าก็เป็น
อ่าน
เออ
โย
จะ
อา มอ จาม อันสุดท้ายนะคะสุดท้าย เป็นรูปรูปอะไรคะรูปยักษ์ ก็เป็น โย
เว้ย
อา ว
ยอยักษ์ค่ะ
ยอ อา ยออา วยาว
ไหนร้อย
ได้ไหมคะ ดูรูปดูรูปแล้วก็ใส่พยัญชนะใส่สระ
เอาที่เลย
ตออาตา
เรือได้
ไหนลองอ่านทวนอีกเที่ยวหนึ่งนะคะอ่านทวนอีกเที่ยวหนึ่ง
ขออาดอง
อ่านตามคุณครูขออาดอหาด
อ่านอ่านอ่านคุณครูอ่าน
อา
ขออานอสาร
ที่
นอ
กออางอกลางไม่ถูกก้างลออาบอลาบ
อม
ออามอจาม
ดูนั้นไป
ยอ อาวอยาว
ไปแล้ว ไป
ข้อสี่และทีนี้ดูข้อที่ห้าต่อเลยนะคะ
เนี่ย
ข้อที่ห้าเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนคำสระอา จากภาพแล้วฝึกอ่าน
ไปเลย
เนี่ย
เออ
อันแรกเป็นรูปอะไรคะอันแรก เป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรเขาชี้ไปตรงไหนดูที่มันเป็นรูปอะไร รูปอะไรคะ ยากไหมตรงนี้ อ่าดู รูปแรกเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปคนแต่ก็ชี้ไปที่ตรงไหนคะชี้ไปที่ตาก็เขียนคำว่าอะไรคะ เขียนคำว่า ตอ อา ตานะคะตออาตา ภาพที่สองเขาชี้ไปที่ตรงไหนคะ ชี้ไปที่ขาหรือว่าชี้ไปที่เข่าชี้ไปตรงไหนคะ ชี้ไปที่ ที่ขาก็ขอ ขออาขา ต่อไปเป็นรูปอะไร ที่มีอยู่สามดวงเป็นรูปอะไรคะ รูปอะไรคะ รูปดาว ดาวก็เขียนเลยดอ อา วอ ดาว เวลาเขียนนะคะเขียนไปด้วยสะกดไปด้วยเราจะได้จำได้นะคะ เขียนไปด้วยสะกดไปด้วยตออาตา ขออาขาโด อาวอดาว ต่อไป เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปอะไรเอ่ยรู้จักไหมเนี่ยอะไรคะ เป็นพานนะคะพาน พานใส่ดอกไม้ใส่ธูปเทียนนะคะ พาน พอ พอพานนะคะพอ อา นอ พาน รูปสุดท้ายรูปอะไรเอ่ย รู้จักไหมคะ รู้จักไหมเอ่ย ควายคอ คออะไรคะ คอ วอ อา ยอ ควาย เขียนสวยๆนะคะเขียนสวยๆ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดสวยๆม้วนหัวกลมๆนะคะ ไหนลองอ่านสะกดอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ อ้าวอ่านตามคุณครูตออาตา ขออาขา ดอ อาวอดาว พอ อานอพาน คอวออายอควายนะคะ ทีนี้เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดไปถึงหน้าสิบเก้าแล้วนะคะ เหนื่อยแล้วยังคะบางคนเหนื่อยแล้วแน่เลยหน้าสิบเก้าดู ต่อไปหน้ายี่สิบ หน้ายี่สิบ มีข้อหก ข้อหกนะคะมีข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดตรงนี้นะคะ ฟังข้อที่หก หน้ายี่สิบข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดฝากทำเป็นการบ้านนะคะหนึ่งหน้า ข้อหกเขาบอกว่าให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประ คัดสวยๆนะคะตามเส้นประ ข้อเจ็ดนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำสระอาตามที่กำหนด เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนชื่อสิ่งมีชีวิตมาสองชื่อ อะไรก็ได้ที่นักเรียนเขียนถูกนะคะ สิ่งมีชีวิตที่มันเขียนง่ายๆยกตัวอย่างเช่นอะไรคะ สุนัขแมว ปลางูอะไรแบบนี้เขียน
มา
ง่ายๆนะคะ
มา
ต่อไปสิ่งไม่มีชีวิตมาสองชื่อ อยู่ที่รอบๆตัวเราสิ่งไม่มีชีวิตเช่น ที่เราถือเขียนอยู่เราก็เขียนได้อะไรคะดินสอ
เก้าอี้
ยางลบ
เก้าอี้
ไม้บรรทัด อะไรก็ได้นะคะ ตอบ อ๋อขอโทษขอโทษทีลืมไปนะคะ อ๋อเขาบอกให้เขียนคำที่มีสระอาโทษทีสระอาข้อเจ็ดโทษที สระอาเช่น ปากกา หมา กาได้ที่ไม่ที่มีสระอา ที่มีชีวิต ต่อไปสิ่งไม่มีชีวิต ไม่มีชีวิตที่เป็นสระอา ชามชามชออามอชาม อะไรได้อีก ถาด อะไรก็ได้ที่นักเรียนคิดว่ามันมีสระอานะคะ ต่อไปข้อที่แปด สรุปความรู้เรื่องสระอาสระอาเป็นสระเสียง เสียงยาววางไว้ตรงไหนคะข้างหน้าหรือข้างหลัง สระอาวางตรงไหนคะข้างอะไรคะ วางไว้ข้างหลังพยัญชนะนะคะ การบ้านนะคะหน้ายี่สิบนะคะหน้ายี่สิบแล้วก็ ไปฝึกอ่านคำหน้าสิบเจ็ดนะคะหน้าสิบเจ็ด หน้าสิบเจ็ดแล้วก็ หน้าสิบเจ็ดก็คือไปฝึกอ่านคำนะคะ หน้ายี่สิบ ไปทำเป็นการบ้านนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ให้ เด็กๆนะคะไปรับประทานอาหารเที่ยงนะคะแล้วก็เจอกันเวลาบ่ายโมงนะคะในวิชา วิทยาศาสตร์นะคะ
วางเลยนะ
อ่าน้อง เดี๋ยวทบทวนวิชาของภาษาไทยมีที่ทำที่อ่านหน้าไหนบ้างนะคะ
อ่านหน้า หน้าสิบเจ็ด
อ่านหน้าสิบเจ็ดค่ะ แล้วก็มีที่ทำกับพร้อมคุณครูคือหน้าสิบแปดสิบเก้าส่วนหน้ายี่สิบคือคือการบ้านนะคะ โอเค เดี๋ยวให้คุณครูสรุปให้อีกทีในไลน์ น้องไปทานข้าวทานน้ำอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เจอกันอีกทีเที่ยงห้าสิบห้านะคะ คาบวิทยาศาสตร์ โอเคค่ะ